ลาดอกนางเอ๋ยทางพ่อเลี้ยงสร้างขัวแป้นน้องเจ้าก็บ่นำทางพ่อเลี้ยงสร้างขัวค้ำน้องเจ้าก็บ่ไต่ บัดว่าหาหนุ่มไทยไก่สร้างแต่ขัวไม้อ้อต่อไม้แต่มีแต่เสียนสิค่อยค้านคือไปสันบ่น้องเอ๋ยพ่อเลี้ยงนี่เห็นศาลากว้างสำบายอยากมาแวะน้องบ่คิดแผ่กว้างเอากล้วยเขาตืมสวนแน่บ่หรือว่าแนวน้ำกล้วยตานี่น้องบ่อยากปลูกเจ้าสิปลูกแต่กล้วยตีบน้อยแค้มหัวจีกตองสันบ่น้องเอ๋ย
เอาครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็ง อยู่ กับสายดำเด้อพี่น้องเด้อครับผมสายเวทนี่แหละมื้อนี้มาพ่อมีแต่ควายโตใหญ่ๆพี่น้องครับผมอยากแบ่งปันพี่น้องเฮาเอาเดี๋ยวไปพ่อกับเจ้าของควายไปเลยครับผมเสนุสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพ่อเลี้ยงสวัสดีครับผม
ครับผมมื้อนี้มีจักโคมจักโตครับเนี่ย
มื้อนี้ก็มีสี่โคมกับอนาคตพ่อพันธุ์2ตัวพ่อพันธุ์ใหญ่2ตัว
โอ้ ครับผมเอามาเบิ่งตัวแรกให้บ่าวโยจับอยู่นี่เนาะ
ครับผม
โจหรือโยก็ครับเนี่ย
บาวโยครับบาวโย
บ่าวโยนะครับโอ้
หนุ่มโย
ครับผมบ่าวโยจับอยู่นี่ครับผมมาเบิ่งอันนี้เป็นควายสาย
ควายมูลาจับครับลูกผสม
มีลูกติดมาบ่ครับเนี่ย
มีลูกติดมาตัวหนึ่งครับลูกตัวผู้ครับ
อ๋อนี่บ่ครับตัวดำๆน้อยๆนี่เนาะ
ครับแม่ท้องแล้ว3 เดือนครับ รับประกันท้องตรวจท้องเรียบร้อยครับ
แม่ ครับผมเอา
ซื้อ 2ได้3
ครับผมมาเบิ่งควายแม่นี่บัดนี้ความสูงหลายปานใดกว่าครับเนี่ย
ตัวนี้149ครับผม
สูง149เอาถามราคาเลยพี่น้องบัดนี่ครับผม
ราคาเปิดไว้ 125,000 บาทครับ
125,000กับความสูง 149รับประกันไว้
49ครับ รับประกันไว้148ครับ
148เนาะครับเนาะโอ้ถือว่าพี่น้องครับผมคันถึกน้ำเข้าไปนี่ดำซ้ำกับขี้ท่านไฟผมเนี่ยควายตัวนี้ครับผมบ่ธรรมดานะครับถือว่าเป็นควายหางไงอยู่แต่ว่าขันเว้าตามเกณฑ์ของพ่อเลี้ยงภูเม็งเป็นควายขาน้ำเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาที่เปิดไว้คือ 125,000 บาทครับผมบัตรที่นี่เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้นะครับผม
ครับผม ครับผม ครับ 5,000 บาทครับ 0929676988ครับ
ครับผมวันนี้ติดต่อได้ตลอดเวลาเนาะครับเนาะครับผมผู้ใดอยากมาชมตัวจริงก็ได้เด้อพี่น้องเด้ออยู่บ้าน
ครับ บ้านวังคูนครับตำบลกุดเสถียร
ครับผม
อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ
ครับผมเอา
ซื้อ 2ได้3นะครับตัวนี้ท้องตัวท้องบุตรเศร้าเรียบร้อย
อ๋อซื้อ2ได้ 3ครับผมตอนนี้ท้องอยู่ในท้องเป็นลูกตัวที่ไหนครับเนี่ย
ครับ อยู่ในท้องเป็นลูกตัวที่3ครับ
ลูกตัวที่3พี่น้องครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งเป็นลูกตัวผู้
ครับ
ว่าที่นี่สถานะตอนนี้คือแม่ท้องแล้วพี่น้องซื้อ2ได้3ถือว่าซื้อเฮี้ยนได้ซ่านว่านแหได้ปลาไข่เอาเมียไม่ได้ลูกพร้อมบุญสั่งตั้งแต่หลังคือเขาว่าล่ะพี่น้องครับผมว่าที่นี่ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับกับควายโคมนี่
ซื้อ
มีลูกติดมาเป็นลูกตัวผู้นี่พี่น้องโอ้ถือว่าโอเคอยู่ได้ลูกแต่ว่าแห่ง
ครับ ครับ
ขันเว้าตามเกณฑ์มันก็สิคือแม่แหละเนาะมันขาดน้ำเลี้ยงไหมครับเนาะ
ครับครับขาน้ำเลี้ยงครับ
คันเว้าตาม
ไปเจอหญ้าบ้านเฮาผู้เดียวกับอ้วน
ครับผมแต่ว่าก็น่าพัฒนาต่ออยู่เพราะว่าหนึ่งคือแม่เล่านะครับเนาะ
แม่ใหญ่หางบ่ดอก
แม่ใหญ่อ่างใหญ่ครับหางบ่ดอก
ครับหางบ่ขาวหางบ่ดอก
คันหางดอกนี่ถือว่า
เป็นพันธุกรรมเขากันครับ
อ๋อเป็นพันธุกรรมของเขาพี่น้องครับผมบ่ต้องไปตกใจเด้อพี่น้องเด้อว่าหางโดงหางดอกครับผม
ครับ
คันหางดอกนี่คือพันธุกรรมของควายสายนี่มันสีดอกอยู่แล้วพี่น้อง
ครับ
คันตัวใดที่ว่าหางบ่ดอกจังผิด <laughs> จังผิดประเภทเนาะครับเนาะ
ครับตัวนี้หางบ่ดอก
ครับผมอันนี้หางบ่ดอกถือว่าเป็นควาย
หางบ่ขาวหางบ่ดอก
ความสูง149พี่น้องโอ้ถือว่าบ่ธรรมดานะครับแต่ว่าเรื่องราคาให้โทรมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมว่ามันสูงกว่า บ่าวโย่หมดแล้วเนาะ
ครับผู้ใดอยากได้ควาย สูง
ครับผม
ควายสูงมันอยาก ควายสูงมันอยากบางน้ำเลี้ยงบ่ถึงขันเข้าไปอัดหญ้าอัดไอ้หัวอาหารหัดกินห้ำเขาดีๆอนาคตนี่นะตึ๊บครับอนาคตอ้วนมา150ครับควายตัวนี้
ครับผมเอาให้พี่น้องเข้าเบิ้งครับเล็บกับงามเด้อพี่น้องคุ้ยตัวนี้โอ้บ่มีตำหนิเลยเรื่องลงเรียงเล็บนะครับผมขาทกขาถอนนี่คือรับประกันเนาะครับเนาะ
ครับราคาก็ถึกๆ
ครับหางดงหางดอกอันนี้คือธรรมชาติของเขาเด้อพี่น้องเด้อครับควายตัวใหญ่ๆนะครับแต่ว่ายังขาดน้ำเลี้ยงซื่อๆอันนี้ถือว่าเป็นเลือดร้อยป่ะครับเสียนุครับเนี่ย
ตัวนี้มันเป็นเลือดไอ้เลือดร้อยก็ว่าได้ครับตัวนี้มีลูกผสมจับมูล่าครับ
อ๋อครับผม
ครับเชื่องอนาคตหน้าพัฒนาครับ
ครับผมเอาสรุปพี่น้องครับผมควายตัวใหญ่ๆหางใหญ่ๆจังสีเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาที่เสียนุเราเปิดไว้ราคา125,000 บาทครับซื้อไปตอนนี้คือได้3ตัวถือว่าเป็นชุด3หัวใจนะครับเนาะลูกตัวที่3อยู่ในท้องผู้ใดสนใจก็โทรมาเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก็ครับผม
0929676988ครับ
ครับผมเอาโอเคฝากพี่น้องไว้แล้วกันครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับเอาครับผมมาเบิ้งอีกตัวต่อไปพี่น้องครับผมอันนี้เป็นตัวที่2ของมือนี่พี่น้อง
ยังย่อย
โอ้บัดที่นี่ตัวนี้นี่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ตัวนี้สูง147ครับ
ตัวนี้สูง147เป็นควายสายเดียวกัน
ครับ ครับเป็นละสายเดียวกันหนาๆอ่างใหญ่ๆครับท้อง 5 เดือนครับ
โอ้เป็นควายสายดำเพื่อกันแต่ว่าตัวนี้ลูกเรางามงามพี่น้องโอ้ยลูกนี่เป็นลูกผู้ใดครับนี่ลูกเนี่ย
ลูกเป็นลูกพ่อคุ้มฝูงครับ
โอ้พี่น้องครับเบิ้งควายหน่อยตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อครับแข้งขาดีนะครับผมอันนี้ออกมาทางไทยเหรอที่ครับนี่ฮะ
ครับลูกออกไทยครับ
อ๋อลูกออกมาทางไทยแล้วพี่น้องแม่สูง147ถือว่าเป็นควายอ่างบัดที่นี่อยู่ในท้องเด้ครับบัดนี้
ท้อง5 เดือนแล้วครับ
ท้อง5 เดือนแล้ว
ครับ
แม่มซื้อไปพี่น้องซื้อไปเตรียมหัวยิงไข่กับใบอีเลือดอย่างเดียวได้อตัวนี้ครับผมเบิ้งหางป้าหางเกือบพอดขีดินไหมพี่น้องครับผม
ครับหางยาว
ครับผมหางดีเล็บดีแข้งขาดีอ่างไงถือว่าอ่างสำเภานะครับผมควายตัวนี้ครับผมความสูง147ราคาเด้ครับบัดนี้
เปิดไว้เท่ากันครับ 125,000 บาทครับ
อ๋อราคาเดียวกันผู้ใดสนใจก็โทรมาเลือกเอาก้อนก็ได้เนาะครับเนาะผู้ใดโทรก้อนไห้ก้อนมักตัวใดก็จังเลือกเอาปรารถนาส่งกลางเกงจังซื้อใส่ละพี่น้องครับผมนี่แหละเขาว่าหนาจังเจ้าบ่กินจักวาดฉี่ใส่ศาสตร์หมอนแจ้งก็สร้างตามได้เนี่ยโอ้บ่ธรรมดาราคานี่มาเห็นแล้วบ่ซื้อเมียบ้านแม่สีดาผมได้บ่ธรรมดาเด้เนาะโอ้
ครับผม ซื้อ 2ได้3เหมือนกันครับตัวเนี้ย
ถือ อ๋ออันนี้ก็ซื้อ2ได้3แต่ว่าตอนนี้คือท้องแล้วไหม5 เดือนไหมเนาะ
ครับต้อง5 เดือนครับตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
โอ้ท้องกับพอคุ้มฝูงว่าติครับผม
ครับต้องพอคุ้มฝูงครับ
ให้พี่น้องเบื้องด้านหน้าเด้อพี่น้องเด้อครับผมขันตอนนี้คือเว้าง่ายๆคือมันขนาดขาดน้ำเลี้ยงเด้ไล่หนามันกว้างได้ควายตัวนี้เนาะ
ครับแล้วควายตัวนี้ออกมาไทยแล้วครับมีไอ้ถุงเท้าขาวใบหูขาวแล้วครับ
โอ้ครับผม ครับผมออกมาทางไทยแล้วว่าครับผม
ครับ ทรงลูกไทย 100% ครับ
โอ้ เชื่องเนาะยืนบ่ปากบ่ติงไหมครับผมโอ้นิ่งอันนี้ผู้เฒ่าเอาไปก็เลี้ยงได้ตัวนี้ไหม
ครับผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้ครับ
โอ้ผู้เฒ่าก็เลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจนะครับราคาที่เสียหนูเราเปิดไว้คือ 125,000 ซ้ำกันกับโคมแรกนะครับผมอันนี้ก็คือได้เปรียบว่าท้อง
จำเดี๋ยวแม่มา ครับต้องเรียบร้อยครับ
ครับผม ท้องได้ 5 เดือนเนาะครับเนาะครับผมผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนละพี่น้องของดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งย่ามีมักล้นคนให้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อครับเพิ่นว่าเลี้ยงควายไว้พ่อได้หนังดอกขึ้นคาเลี้ยงหมาไว้มัน400สิ้นบัดหาลืมเด้อพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็ลองโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าแก้วบ่ขัด3
ครับ
ปีเป็นหินแห่มีพี่น้องบ่ไปแว่3 ปีเป็นคนอื่นเด้อพี่น้องอยากมาเบิ่งตัวจริงก็มาได้อยู่บ้านวังคูนเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้นะครับผมสูง147พี่น้องครับผมเอ้ยบ่ธรรมดาสูงกว่าผู้จับควายพุ่นเด้บ่ธรรมดาเด้ <laughs> ครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งพี่น้องครับผมครับผมมีลูกติดมาตัวหนึ่งราคาที่เปิดไว้ 125,000 เด้อพี่น้องเด้อเอากระฝากพี่น้องไว้เดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปครับผมเอาครับผมมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งพี่น้องอันนี้ควายผูใหญ่เนาะครับเนาะอันนี้เป็นพ่อพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจอยากไปพัฒนาต่ออันนี้บอกง่ายๆก็คือตอนนี้คือรับผสมได้แล้วแม่นว่าครับนี่
รับผสมได้แล้วผสมเก่งครับผสมแม่น
โอ้ครับผมความสูงหลายปานใดครับนี่
155ครับผม
สูง155โอ้อันนี้ก็สายดำพี่น้องสูง155ควายได้จักปีแล้วครับตัวนี้
ควายได้3 ปีครับ
ควายได้3 ปีแล้วพี่น้องครับผมสำหรับพี่น้องผู้ใดต้องการเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับผมควายใหญ่ๆจังสี่ครับผมให้ถามราคาเลยบัดนี้ราคาเสียโนเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับนี่
เปิดไว้ 79,000 บาทครับเกินเนื้อนิดหน่อยครับราคา
อ๋อครับผม 79,000 บาทเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ได้ฟังราคาพออยากเตะขี่ใส่งัวเด้พี่น้องครับผม เอาผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อครับหนาโนกกะโหลกหัวโตแข้งขาดีนะครับแข้งขาใหญ่นะครับอนาคตพ่อพันธุ์เลยตอนนี้ก็คือเว้าง่ายๆก็คือรับผสมแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นพ่อคุ้มฝูงสำหรับพี่น้องเกษตรกรผู้ใดที่มีควายหลายๆนะครับจับสัตว์บ่เก่งนะครับอยากเอาไปเป็นพ่อพันธุ์ในคอกในฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ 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 ไปแก้ผสมแถวบ้าน
ครับผมราคาที่เสียโนเปิดไว้ก็คือ
79,000 บาทครับ
79,000 บาทพี่น้องเบิ้งหางพี่น้องป๊าดหางกะลาม
หางบ่ขาวหางบ่ดอกครับ
โอ้ หางขนหางพี่น้องเกิดจากกลางเลยครับกลางหางเลยโอ้ยควายตัวนี้ก็ได้บ่ธรรมดานะครับ
ครับ อนาคตไงอีกครับได้ฮอด 160ครับกล้วยตัวนี้
ครับผม ควายผูใหญ่เด้อพี่น้องเด้อโอ้ ถือว่าใส่ใหญ่พี่น้องครับผมซ้ำกันกับฝรั่งผมได้ขันเบิ้งแล้วเนาะครับเนาะถือว่าตัวใหญ่แห้งครับข้อกันนะครับผมข้อใหญ่ดีนะครับเขาอันนี้เป็นเลือดร้อยป่ะครับเสยโนเนี่ย
ครับ พี่ ครับ ตัวนี้มีเลือดผสมไทยมาแล้วครับพาไทยมาแล้วครับสังเกตว่าเพิ่นสิมีถุงเท้าขาว
อ๋ออันนี้พาไทยมาแล้วว่าสั่นพี่น้องครับผม
ครับ
โอ้ถือว่าแข้งขาดีนะครับราคาที่เราเปิดไว้ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อพี่น้องขายก็บ่ได้ขายแพงอีหยังดอกขายก็ขายธรรมดาเอาเงินมาค่อยไปนี่แหละพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมเสียหนูเราเปิดไว้ในราคา 79,000 มาติครับผมอยากได้ก็โทรมาคุยกันครับสามารถต่อรองได้อยู่ไกลอยู่ไกลนะครับปรารถนาส่งกลางเก่งยังซื้อไส้ละพี่น้องครับผมมักตัวใดก็เลือกเอานะครับผมปลูกเคลื่อนตามใจผู้อยู่แขนอูตามใจผู้นอนนี่ละง่วกินบ่กินหญ้าคืนคมกับเขาหักหมูบ่กินห้ำแสนสีตีกระดังเบิกได้อพี่น้องเด้อบ่ได้บังคับกันสนใจแล้วก็จังโทรมา เอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งพี่น้องครับตัวนี้ก็เป็นควายผูคือกันพี่น้องครับผมมื้อนี้เอาเป็นว่าผู้ใดสนใจตัวใดให้โทรมาเลือกเอาเด้อพี่น้องเด้อครับคนดวงดีไปขี่กับพ่อเฮ็ดนี่พี่น้องครับผมคนสิด้วยขายขี่กับด้วยผู้ที่ช่วยซื้อหวยก็ถือโกงแล้วครับผมมื้อนี้ถือว่าโอ้บ่ธรรมดาครับควายผูตัวนี้ครับผมมาที่นี่สิถามเสียหนูเลยว่าควายตัวนี้เป็นควายสายใดครับนี่
แม่เป็นสายเพชรอุดรครับ
ครับผม
พอเป็นไอ้ควายเราของกำนันปวดครับ
ครับผม
เป็นสายอุทัยเลือดร้อยผสมกับสายเพชรอุดรครับ
พอเลี้ยงผู้เม่งเห็นทีแรกนึกว่าเจ้าท้องสุกเนาะลักษณะเขาหน้าเขา
ครับ ครับหน้าเขาเปิด
หน้าตาคือใส่ได้เลย
ครับหน้าเขาเปิดหน้าตาดีครับ
ครับผมหน้าใหญ่เนาะครับเนาะ
พันเขาใหญ่ครับใบหูฟันล่ำ
โอ้อันใบหูฟ้อนล่ำแสดงได้มาจากแม่ตัวสันนะ
ครับเล็บน้อยก่อน ครับแต่มาจากแม่ครับ
แม่เป็นสายเพชรอุดรเพราะว่าตระกูลของสายเพชรอุดรคือปลายหูหักปลายหูฟ้อนล่ำเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ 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 ครับกล้วยตกน้ำเลี้ยง
ครับผม อันนี้เป็นควายผูอันนี้ก็ผสมได้ไปครับนี่
ตัวนี้ผมมั่นใจครับเพราะว่าเอาปล่อยไว้ในฝูงมันมีตัวคุ้มมัน ครับเพื่อเลี้ยงบ่ดีครับ
อ๋อครับ ครับผม บาทที่นี่ ความสูง
สูง150ครับ150บวกครับ
สูง150บวกว่าดีครับผม
ครับผม
บัดที่นี่ราคาล่ะครับ
ราคาเปิดไว้ 49,000 บาทครับสำหรับผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ครับ
แม่พี่น้องราคา 49,000 กับควายโตบักใหญ่สูง150โอ้แข้งขาดีแต่ว่าคันเว้าตามเกณฑ์กสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน้อยเนาะครับเนาะเอาวิตามินเกลือแร่ PNP ให้กินจักหน้อยอัดยาเข้าไปอีกโอ้บ่ธรรมดาควายตัวนี้ครับผมถือว่ามาตรฐานนะครับอันนี้ถือว่ามาตรฐานใช่ไทยเลยเด้พี่น้องเสียดายแต่ขาดน้ำเลี้ยงเนาะว่าง่ายๆเนาะครับเนาะ
ครับ ครับขาดน้ำเลี้ยงครับ
ถือว่าคันเว้าตามเกณฑ์นี่ถือว่าเป็นสร้างเผือกในดงได้ผู้ใดขันเฮา
ครับสร้างเผือกในดงครับเอาสำหรับผู้ใดอยากปั้นครับ
มาขุนจักหน้อยนี่เนาะครับเนาะ ครับผมโอ้ก็ฝากพี่น้องไว้ราคาเปิดไว้ 49,000 วันนี้ครับ
49,000 บาทครับ
แม่พี่น้องราคาไหมครับมันมาคือคักคือแน่แต่เบิ้งเอิกบักพร้าวเราย่านใหญ่แต่ว่าเราขาดน้ำเลี้ยงซื้อได้พี่น้องครับผมควายตัวนี้ก็เลยเบิ้งหน้าเบิ้งตาพี่น้องโอ้ยถือว่าหน้ายกอกเป็ดดีหน้าเบิ้งเขาก็เป็นเขาตกขั้นซ้อนตาจอมไข่เล่าปลาคอข้อปลาเข็งได้เมิดแม่พี่น้องครับผมเสียดายแต่เราขาดน้ำเลี้ยงนี่แหละพี่น้องอยากให้พี่น้องมีเงินมีทองมาเอาไปเลี้ยงอยู่แล้วครับผมแต่ว่าให้โทรมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อเขาเทียต่อได้จะเครื่องสองเครื่องก็จังว่ากันครับผมอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันครับผมเบอร์โทรศัพท์เบอร์เสียนุเบอร์หยังก็ครับ
0929676988 ครับ
ครับผมอันนี้เป็นเบอร์มือถือเนาะครับเนาะบ่เป็นเบอร์เมียถือตัว
ครับผม ครับผม
เบอร์มือถือพี่น้องผู้ใดสนใจให้โทรมาขอร้องกันเอาเด้อพี่น้องเด้อครับผมอยากได้นะครับความสูงสูง150เป็นควายพ่อพันธุ์นะครับตอนนี้คือบ่กล้าการันตีว่าผสมได้ไปเพราะว่าอยู่ในคอกในฟาร์มในฝูงเขาเจ้ามันมีอีกตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับมีตัวคู่ฟูงถือครับ
โอ้ใหญ่คักอีหลีบ่ครับผมสูงใหญ่กว่าเบาโจเบาโยอีก
ถือฟูงครับ
<laughs> ครับผมควายตัวนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แล้วกันผู้ใดมีเงินมีทองมาเอาไปเลี้ยงได้เด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาครับผมเดี๋ยวไปเบิ้งตัวต่อไปเลยครับพี่น้องครับผมเอาครับผมมาเบิ้งอีกตัวหนึ่งอันนี้เป็นตัวแม่เนาะครับเนาะ
ครับ
โอ้อันนี้
ตัวนี้แม่สาวอนาคตผู้ใดอยากได้ควาย150กว่านี่อย่าไปบ่ได้ลงทุนหลายครับตอนนี้
ครับผม
อนาคตไงแน่นอนเพราะว่า
ตอนนี้สูงหลายไปได้กว่าครับเนี่ย
147ครับกับฟันคู่แรก
สูง147 แม่บัดนี้นี่เป็นควายสาวอยู่ติครับ
ครับ เป็นควายสาวอยู่ครับพร้อมผสมครับ
อ๋อครับผมเป็นควายสาวพร้อมผสมฟันคูแรกว่าสันละว่าความสูงสูง147ถามราคาเลยบัดนี้
ราคาเปิดไว้ 89,000 บาทครับอนาคตรับประกัน150แน่นอนครับ
เปิดไว้ 89,000 บัดนี้ครับผม
ครับผม
อันนี้ก็สายดำเพื่อกันเด้อพี่น้องโอ้มือนี้มาสายเวทเลยพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจครับเบื้องลักษณะหน้าเขา
ครับ แต่ เป็นสัตว์แล้วครับเขาเลือกพอใส่ได้เลยครับกล้วยตัวนี้
ครับผม อ๋อตอนนี้เป็นสัตว์แล้ว
ครับเป็นสัตว์แล้วเลือกพอใส่ได้เลย
อ๋อครับผมตอนนี้คือเป็นสัตว์แล้วแต่ว่าแหงบ่ทันได้ทับเนาะครับเนาะ
ผู้ใดอยากเอาไปผสมเลือกพอได้เลยครับ ครับ
ยังบ่ทันได้ผสมเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันได้ทับกันเป็นบ้านเลขที่กับบ้านเลขที่ยังบ่ทันมีทับแล้วว่าตอนนี้ <laughs> ครับผมผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกันเอาเด้อพี่น้องเด้อราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับ
89,000 บาทครับ
โอ้พี่น้องครับผมราคาเปิดไว้ 89,000 ให้โทรมาต่อรองกันเอาขันควายข้อใหญ่ครับเป็นตาซื้อแต่ว่าขันคนหนาใหญ่บ่เป็นตาซื้อพี่น้องบ่เป็นตาคบ <laughs> มันสิเปลืองครับผมอันนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้องเด้อข้อใหญ่ๆจังสี่กับหนาพัฒนาต่อเพราะว่าคือโครงสร้างของเขามันใหญ่
ครับ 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 สำหรับผู้ใดทำไอ้บ่าวนุว่าอยากได้ควายใส่ใหญ่ๆ
นะครับผม ครับผม
ควายใส่150คันแม่นว่าตัวนี้มันบ่ทันได้ถึงอนาคตมันก็ถึงคือเก่าครับเราเขาบ่ได้ลงทุนหลายพร้อมครับ
ครับผม
ผมรับประกันให้150ถึงครับควายตัวนี้
อ๋อตอนนี้ก็สูง147แล้วนะครับเนาะ
ครับสูง147เบื้องไทยครับไทยบักนาวครับ
โอ้ยพี่น้องเบิ้งท้ายก็ถือว่าเป็นท้ายบักนาวตัดนะพี่น้องโอ้ยท้ายใหญ่ครับผม เบิ้งท้ายเบิ้งโครงการ
แต่ว่าหางบ่ได้สั่นนะครับแกนหางขนหางเพิ่นหลุดครับแกนหางเพิ่นเลยมาพี่อยู่ขนหางเพิ่นหล่นควายโน่นโคนมา
อ๋อ อ๋อครับผม ครับผมอันนี้จังโทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็นช้างเผือกในดงอีกตัวหนึ่งล่ะถือว่าใหญ่แห้งครับผมถือว่าเป็นควายอ่างนะครับอ่างสำเภาเล่าปลาคอตัวนี้ก็ได้เบิ้งพี่น้องโอ้ยเบิ้งทางข้างพี่น้องครับผม
ครับ
มันบ่แม่นว่าถ้าอ่างสำเภาเด้มันเป็นสำเภาทั้งโตทั้ง
แม่น
แม่นเบิดเลยพี่น้องครับควายตัวนี้ก็ฝากพี่น้องไว้
หน้าเขาก็งามพาไทยมาแล้ว
ครับผมราคาเปิดไว้เท่าไหร่ก่อนครับนี่
89,000 บาทครับ
แม่พี่น้องครับผมให้โทรมาต่อรองกันเด้อพี่น้องเด้อครับผมบัดที่นี่ขันเว้าเรื่องสายดำนี่ต้องปรึกษาเสียโนครับ <laughs> เพราะว่าเล่าค่าสายดำเล่ามาสายเวทพี่น้องครับผมผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรมาปรึกษามาต่อรองกันเอาครับผมอันนี้ถือว่าเป็นควายสาวนะครับอ๋อสรุปรายละเอียดพี่น้องควายตัวนี้สูง147นะครับเป็นควายสาวตอนนี้คือพร้อมผสมแล้วเอาครับผมมาเบิ่งอีกตัวหนึ่งโอ้ยพี่น้องครับถือว่าตัวนี้เป็นตัวตึงในงานเด้อพี่น้องเด้อโอ้บ่ธรรมดาพี่น้องครับผมบ่อยากเว้าหลายใหญ่ห้างเว้าไปหลายมันไล่ขยายคือพี่ไอ้ห่มผ้าหน้าสาวอีหลีเด้อในควายตัวนี้โอ้บ่ธรรมดาครับผมถือว่าเป็นควายใหญ่อีกตัวหนึ่งเลยครับผมบัดที่นี่สิถาม
ครับผมครับผม
เสียโนว่าตัวนี้สูงหลายปานใดครับผมเนี่ย
สูง152ครับแต่ว่ารับประกันยาขี้ไร่บ่ต่ำกว่า150ครับ
พี่น้องมีลูกติดมาตัวหนึ่งติครับ
มีลูกติดมาเป็นลูกตัวผู้อนาคตปอพันธุ์ครับลูกไส้ออมสินครับ
อ๋อครับผมเบิ้งท้ายควายแม่นี่ป๊าดพี่น้องเบิ้งท้ายเบิ้งหางเลยพี่น้องเด้อ หางลามเกือบฮอดขี้ดินไหมครับอันนี้เป็นควายสายใดก่อนครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกดาวซี่พี่ครับ
ลูกดาวซี่พี่ป๊าดคือใหญ่แห้งแต่ว่าควายยืนอยู่ตอนนี้เหลียวบ่เห็นฮอดหน้าบ่าวโย่พี่น้องครับผมมันตัวใหญ่แห้งหลายไหมครับผมโอ้ครับผมซ้ำเข็นคกขึ้นภูเขาอีหลีเด้อควายตัวนี้บ่ธรรมดานะครับคือควายใหญ่อีหลีครับผมบาดที่นี่มีลูกติดมาตัวหนึ่งบัดนี้อยู่ในท้องเลยครับบัดนี้
ครับ ท้อง3 เดือนครับท้องกับเพชรสยามครับ
ท้องกับเพชรสยามอีกได้ 3 เดือนแม่
ครับ หมอว่าเป็นคนผสมครับตรวจสอบได้ครับ
ครับผม ใหญ่อีหลีเนาะ
ครับรับกันความใหญ่ครับ
บ่มีหม่องเบ้าเลยพี่น้องครับผมถือว่าใหญ่คักครับผม
ความใหญ่อัตลักษณ์ควายไทยชัดเจน
ท้ายกะงามครับผมลักษณะเบิ้งอวัยวะเพศอันนี้เขาเรียกว่าเป็นใบผู้อันนี้เขาสิให้ลูกเก่งนะครับผมให้ลูกเก่งให้ลูกดีให้ลูกแพร่ปันกระปูย่ำหน้าผมได้พี่น้องกันเป็นควายแบบนี้เนาะครับผมมีลูกติดมาตัวหนึงเป็นลูกตัวผู้ผู้ปากเป็นกะว่าควายเถิกนี่ล่ะพี่น้องครับผมเบื้องหน้าเขาโอ้ครับผมถือว่าเป็นโค้งเขาใหญ่เนาะครับเนาะ บ่าวโยดึงลงจักหน่อยนะครับให้เห็น วงเขาโอ้พี่น้องครับผม
มันสูงหลายครับได้
อันนี้เขาเรียกว่าเขาวงเดือนใหญ่เด้อพี่น้องเด้อครับ
พอเลี้ยงยื้อบ่ถึง
ใหญ่แห้งอีหลีอัตลักษณ์ควายไทยถือว่ามาเต็มนะครับถือว่าเป็นควายงามควายใหญ่นะครับผมก็ฝากพี่น้องไว้บัดสิถามเรื่องราคาบัดนี้ครับผม
ราคาคุยกันหลังไหมครับขันแม่นเฮาเปิดกันสิว่าเฮาก็ได้มาแพงเนาะ
โอ้ ครับผม
ค่อยคุยกันหลังไหม
ครับผม อันนี้ราคาบ่ได้บอกผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยหลังไมค์ว่าซั่นพี่น้องครับผมถือว่าเป็นควายหนาพัฒนาต่อเบื้องหน้าเบื้องตาเด้อพี่น้องเด้อครับผมเบื้องอ่องข้อเบื้องเล็บโอ้เบื้องบ่จืดพี่น้องครับผมควายแม่นี่ครับผมเอาครับผมอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วครับเสียหนูเนาะ
ครับ ครับ ตัวสุดท้ายครับผมอันนี้ของแถมครับ
ตัว ของแถม
ทุกคลิปทุกวิดีโอเสียวของแถมมาแถมให้พี่น้องเกษตรกรผู้มีเงินหน่อย
ราคาว่าไว้หลายปานใดครับเนี่ย
ราคาเปิดไว้ 19,000 บาทครับ
<laughs> พี่น้องแพง
กล้วยบ่เสียนะครับกล้วยผมแยกลูกมันออกไปครับ
ถือก้มหมูหมดตัวนี้ <laughs> ราคา19,000ซ้ำราคาจับฉลากเอาเด้อพี่น้องบูซ่ามาจากวัดคักๆตัวนี้ราคาจังสิแม่
ครับถือก็หมูครับ ครับ
โอ้ราคา19,000วันนี้ครับผม
19,000 บาทครับ
โอ้ครับผมอันนี้เป็นของแถมนะพี่น้องเด้อมาจากเว่าหลายใหญ่ห้างดอกผู้ใดสนใจก็โทรมาโหลดเบอร์โทรศัพท์เบอร์หยังก่อนครับเนี่ย
ครับ 0929676988ครับ
ครับผมอันนี้เป็นควายสาวติครับเนี่ย
กล้วยได้ลูกไหมแล้วครับแยกลูกมาหรอครับนมยังไข่อยู่ครับเนี่ย
อ๋อเพิ่งแยกลูกมาแต่ว่ามันขาดน้ำเลี้ยงล่ะพี่น้องครับผมผู้ใดเอาไปพัฒนามีเงินหน่อยๆยังสามารถซื้อควายได้โตบักใหญ่ซ้ำสร้างหมดเด้อพี่น้องคันเราอ้วนมากนี่บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องอันนี้ก็ถือว่าฝากพี่น้องไว้เด้ออันนี้เป็นราคาจับฉลากเอานี่หรือ
ครับ ครับสูง 140
<laughs> ราคาบูซ่ามาจากหลวงพ่อเฮาน้ำวัดนี่ล่ะนี่ราคานี่โอ้ยครับผมควายโตบักใหญ่ราคา19,000ว่าซั่นพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็ให้โทรมาเด้อพี่น้องเด้อเอาเสียหนูมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาแหน่ครับผม
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC พ่อเลี้ยงภูเม็งสุคนนะครับเด้อที่โทรมาถึงใดไปเนี่ยถึงยังบ่ท่านใดๆคันท่านใดๆก็ฝากติดตามกันนะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับ 19,000 บาทนี่ก็คือแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงครับกับกล้วยควมสูง140ครับ
ครับผม
ครับ
สูง140พี่น้องโอ้ยบ่อยากเว้าหลายอยากอายเล็บเลี้ยงยำเกี่ยวเขา <laughs> เอาครับผมมื้อนี้ของพ่อเลี้ยงภูเม็งทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณเสียโนนะครับที่ให้เอาของดี
ครับ สูง 140 หางกระบอกดอกครับ
มาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาแล้วก็ของถือก็มีพร้อมครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีครับผม
ครับผม ครับผมผู้ใดสนใจให้โทรมาคุยกันเด้อพี่น้องเด้อครับควายตัวใหญ่ๆครับผมมีให้เลือกครับหลายตัวหลายไส้นะครับพี่น้องผู้ใดอยากได้พวกแม่ลูกหรือเป็นโคมเป็นหยังก็เลือกเอาครับผมผู้เคลื่อนตามใจผู้อยู่แขนอู้ตามใจผู้นอนละเงินกับเงินพี่น้องอยู่ในถุงพี่น้องแล้วครับผมอยากได้จังตัดสินใจซื้อเอาครับผมเพิ่นว่าเงินคำแก้วคือเขางัวปลาถามดีก็ได้ถามให้ก็ไรส้นเขาจะว่าเงินของเฮาซ้ำเกียเงินของเมียซ้ำไตไก่พี่เด้อพี่น้องเงินบ่ใส่ซ้ำใบไม้ในดงเด้อพี่น้องครับผมเอามีเงินมีทองมาซื้อควายไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อเอามื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งก็ขอฝากพี่น้องไว้ครับผมอยากได้ของดีราคาถูกก็โทรมาเสียหนุเล่าผู้ใดเจอปัญหาควายจอยควายผอมควายบ่เป็นสัตว์หรือเป็นสัตว์บ่ชัดเจนนะครับผมก็โทรมาหาพ่อเลี้ยงหรืออยากได้นะครับอยากเฮ็ดใบผสมจริงผสมเทียมนะครับผม นะครับให้โทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับผมแล้วก็ผู้ใดมีปัญหาเรื่องมีทรัพย์สินแล้วทรัพย์สินของเจ้าของบ่ปลอดภัยพี่น้องครับผมโทรมาหาพ่อเลี้ยงภูเม็งนะครับทางร้านพ่อเลี้ยงภูเม็งก็รับติดกล้องวงจรปิดเด้อพี่น้องเด้อเอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม
ซาโกรมิก PNP เป็นแร่ธาตุเสริมในสัตว์เฮ็ดให้อ้วนเร็วโตไวน้ำนมดีบำรุงระบบสืบพันธุ์เป็นสัตว์ชัดเจนและก็เฮ็ดให้การผสมติดที่ดีขึ้นเพิ่มการเจริญเติบโตเพิ่มภูมิคุ้มกันโรคกระสอบละ360 บาทราคานี้ส่งฟรีทั่วประเทศสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ 0872299337
CK Computer CK Computer CK Computer รับจำหน่ายขายคอมพิวเตอร์ปรินเตอร์โน้ตบุ๊กพร้อมรับติดตั้งกล้องวงจรปิด นอกจากนั้นเฮายังรับออกแบบเฮ็ดใบผสมเทียมผสมจริงวัวควายใส่มาตรฐาน กระดาษอาดมั่นอย่างดี ราคาถูกกว่าท้องตลาด ติดต่อสอบถามได้ที่พ่อเลี้ยงภูเม็งเบอร์ 0872299337